สวัสดีครับ เอฟ ซี กำลังเดินทางไปลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ตอนนี้เป็นช่วง เก้าโมงสิบนาทีแล้วนะครับ ล้างรถเสร็จ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เอฟ ซี ราคาล้างประมาณ สองร้อย บาท สแกนจ่ายแล้วก็มีแอปมีแอปของ ร้านด้วยนะครับ สามารถที่จะไปสะสมแต้มไปดูโปรโมชั่น แล้วก็ไปลงทะเบียนไว้เนี่ย พอถึงครบวันเกิดล้างรถฟรีนะครับ เอฟ ซี วันไหนวันเกิดมาล้างรถฟรีได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย นี่คือ เรียกว่าวิวัฒนาการนะครับ เป็นการ หาลูกค้านะครับเป็นการดึงดูดลูกค้าให้เข้าสมัครในแอปของ ร้านล้างรถนะครับ ก็เป็น เทคนิคอย่างหนึ่งนะในการ ทำการค้าหรือ customer service นะครับ ให้ลูกค้าได้เข้ามาใช้บริการนะครับ เหมือนมีฐานลูกค้าอยู่ในมือนะ ก็เป็นการโปรโมชั่น การทำโปรโมชั่นอย่าง ดีเยี่ยมการตลาดอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เอฟ ซี ก็ เป็นคลิปสั้นๆน่ะ ตอนนี้รถติดไฟแดงรอเลี้ยวเข้าซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง จะไปซื้อข้าว ข้าวนึ่งนะครับ ข้าวนึ่ง ข้าว ข้าวหอมมะลิ แล้วก็จะดูอาหารมื้อเที่ยงนะ ว่าจะกินอะไรดี มีอะไรขายไหมย่านลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ย่านรามคำแหง ห้าสิบสาม เสร็จแล้วก็จะมาดูลอตเตอรี่นะ ดูเสี่ยงโชคสักหน่อยนะครับ เช้านี้นะครับ พอบ่ายๆก็ รอลุ้นนะครับ ใครจะได้เป็นเศรษฐีนะครับ วันนี้นะครับ วันหวยออกนะครับ เนี่ยรถติดไฟแดงประมาณสองนาทีแล้วนะครับ ลุ้นว่าจะพ้นไหมครับ ไฟแดงตรงนี้ เป็นไฟแดงอ่าไฟเขียวแล้วนะครับ เป็นเลี้ยวเข้าซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ เอฟ ซี จะทันไหม มันไม่มีตัวเลขนะ ก็ลุ้นว่าจะจะทันไหม ปกติจะมีตัวเลขนับถอยหลังนะ เช่น สามสิบวิบ้าง สี่สิบวิบ้างนี้ไม่มีนะ โอ้มีมีมีเมื่อกี้มองไม่เห็น สี่สิบวินะครับ เอฟ ซี ตอนนี้เหลือสามแล้ว ทันไหม มันจะช้าก็เพราะรถที่ขับรถนี่แหละ ถ้ารถมันเลี้ยวเข้าซอยมันจะไม่ช้า มันพุ่งไปเลยนะ เนี่ย ถ้าเลี้ยวกลับรถตรงนี้มันช้า ถ้าเลี้ยวเข้าซอยมันพุ่งมาอย่างนี้เลยนะครับ มันไม่ช้า ก็ เข้ามาในซอยแล้วนะครับ จะไป หาที่จอดเพื่อที่จะ ลงไป ซื้อ กับข้าวซื้อข้าวนะครับ ตอนที่มาไม่ได้ดูว่าร้านข้าวนึ่งก็เปิดไหมเมื่อกี้ลืมดูนะครับ น่าจะเปิดอยู่นะครับ ร้านข้าวนึ่งตรงซอยผู้ใหญ่หวังนะครับ รอรถก่อนตรงนี้ก็รถรถเยอะเนาะ อืมท้องฟ้าโปร่งนะครับ เอฟ ซี วันนี้โอ้โห เหมือนเมื่อวานเมื่อวานก็อย่างนี้เลยนะครับ ตอนที่แอดออกไปบิ๊กซี ช่วง สิบเอ็ดโมงนะ ช่วงเช้าก็แบบนี้เลยนะ อากาศดีมากนะ มันย่างเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ ให้รถไปก่อน รถมันจะออกจากจากซอยก็ไปสิ อืม ยึกยักอยู่ไม่กล้าไปนะคันนี้ อืมเราอุตส่าห์ให้ทางเขากระพริบให้เราเหมือนกับว่าขอบคุณเรานะเมื่อกี้ คือเขาก็มีมารยาทนะการขับรถ บางคนพอเราให้ทางเขาก็ยกมือให้ก็มีนะ ยกนิ้วโป้งให้นะครับขอบคุณแล้วเยี่ยมเยี่ยมอะไรเงี้ย ก็เคยมีนะ การขับรถในกรุงเทพเนี่ยบางทีเราก็ต้องให้ทางเขาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะ ไปอย่างเดียวนะครับ เนี่ยเราวิ่งมาถึงย่าน กลางๆซอยลาดพร้าวร้อยสิบสองจะเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเยอะนะครับ มีร้าน อาคารพาณิชย์เนี่ยเงินด่วนเงินติดล้ออะไรเยอะแยะเลย มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนอิสลามสันติชน วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับ ก็ หลายๆท่านก็คงจะพักผ่อน นอนรอลุ้นหวย <laughs> ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย บ่ายๆค่อยว่ากันเช้าตื่นเต้น วุ่นวายเช้าวุ่นวายตื่นเต้น <laughs> พอบ่ายๆก็ หงอยเหงานะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่ถูก ส่วนใหญ่มันจะพลาดนะ ก็เปอร์เซ็นต์การถูกหวยก็รู้อยู่แล้วว่ามัน มัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องที่จะถูกนะยากนะ ถ้าไม่มีดวงจริงๆเดี๋ยวให้ให้เขาไปก่อน อืมตำรวจต้องให้ทางตำรวจนะ เขาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะ สายตรวจ เอ่อตอนนี้เราก็มาถึงย่านเรียกว่าพลุกพล่านไปด้วยคนเห็นไหม สองข้างทางก็เต็มไปด้วยร้านค้านะครับ ผู้คนเยอะแยะเลย ร้านขายวัสดุอุปกรณ์ช่างนะครับร้านยี่สิบบาทถูกจัง ร้านขายยาร้านขายกล้วยเห็นไหม ร้านขายอะไรลอตเตอรี่เนี่ยที่อาจจะมาดูนี้ ตรงนี้ข้าวนึ่งตรงนี้ก็มีแต่ไม่เคยซื้อนะแต่ไปซื้ออีกเจ้านึง ก็เป็นคลิปสั้นๆคลิปที่สามนะครับหลังจาก กลับมาจากล้างรถนะครับ เรากำลังจะเดินทางไป ที่ ซอยผู้ใหญ่หวังนะ เอฟ ซี ไปแล้วนะครับ ซอยผู้ใหญ่หวังน่าจะมีขายนะ เดี๋ยวจะไปซื้อข้าวนึ่งก่อนนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เอฟ ซี ขอ เอฟ ซี มีความสุขในการรับชมนะครับ ขอให้มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยวันนี้ขอให้ถูกหวยนะครับ ใครได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่โชคนะครับ สวัสดีครับ